กลับมาจากบ้านนะคะ กลับมาจากบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวขอนแก่นคนงามนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดเนาะครับพี่น้อง โควิด วัคซีนก็ฉีดกันหมดแล้วแหละ ช่วงนี้ปิดยาว เดินทางกลับบ้านกลับซอง เราก็จะมาตรวจโควิดกันนะคะ ตามขั้นตอนเลยค่ะ ตามขั้นตอน กลับบ้านมาจ้ะพี่น้อง กลับบ้านมา กลับบ้านมาเดี๋ยวทำ ATK ก่อนนะคะ ทำ ATK สวอบก่อน สวอบจมูกก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปทำงานพรุ่งนี้ ทำ ATK ก่อนนะคะ หลังจากแหย่จมูกแล้วก็มาใส่น้ำยานะคะ ในทิ้วนี้จะมีน้ำยา ในทิ้วจะมีน้ำยา หลังจากนั้นเราก็ปิด แล้วก็เทน้ำยาใส่ในแผ่นนะคะ เทน้ำยาใส่ในแผ่น เรียบร้อย ถ้าขึ้น2ขีด ตามนี้นะคะ ถ้าขึ้น2ขีดก็แสดงว่าติด2ขีดเนาะ มันจะมีคำ เอาไว้15นาทีนะคะ 15นาที 2ขีดแสดงว่าขึ้น ขีดเดียวแสดงว่าเน็ก เน็กนะคะ เน็ก ถ้า2ขีดแสดงว่าโพสนะคะ เพราะบ่ได้ใส่แว่น เก็บอุปกรณ์ก่อน เก็บอุปกรณ์ รอดูผลนะคะ ผลบวกพบเชื้อ ขึ้นขีดสีแดงที่ C และ T ถ้าผลบวกพบเชื้อขึ้นขีดสีแดง C และ T นะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ตรงนี้นะคะ ขึ้น2ขีด แต่ถ้าเป็นเน็ก เป็นเน็ก ขึ้น C ตัวเดียวนะคะ ขึ้น C ตัวเดียว รอนะคะ รอ 15 นาที นั่งเฝ้าพี่น้อง กลับบ้าน กลับบ้านมา <coughs> ช่วงนี้โควิดเนาะ โควิดทั้งโอ ยังนะ โอไมครอน ทั้งโอไมครอน ทั้งไอ้จักเชื้อหยังขึ้นมา ยาก็ฉีดครบแล้วล่ะพี่น้อง สามเข็ม เข็มที่สี่ ว่าจะฉีดตอนปีใหม่ก็เลยว่าเพื่อเดินทางไปนั่นนู่นนี่ เพื่ออาการเจ้าของบ่ดีเนาะ ก็เลยบ่ทันได้ฉีด เดี๋ยวหลังปีใหม่แล้วนี่ค่อยจะไปฉีด รอดูผลนะคะ คันจมูกยิบๆ รวบรัดตัดตอน รอตอนผลสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ 5 นาทีผ่านไป ตึ๊ดตึ๊ด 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 เนกาทีฟนะคะพี่น้อง